โรงเรียนบ้านหมากเขียบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 ตั้งอยู่ 96 หมู่ 1 ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนจำนวน 110 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน มีนายเสถียร ลำพา เป็นผู้บริหารสถานศึกษา วิสัยทัศน์โรงเรียน องค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐานการศึกษา พัฒนาบนพื้นฐานความพอเพียง คำขวัญ อ่านหนังสือออก บอกเลขน้องได้ เข้มแข็งเกินวัย ฝักใฝ่คุณธรรม ห่างไกลยาเสพติด อัตลักษณ์ ประหยัดเก็บออม เอกลักษณ์ สถานศึกษาพอเพียง ปณิธาน รักโรงเรียนเหมือนบ้าน รักงานเหมือนชีวิต รักศิษย์เหมือนลูกหลาน รางวัลที่ได้รับ รางวัลยอดเยี่ยมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2563 แบบที่ 1 บันทึกผลที่สะท้อนจากเกณฑ์การพิจารณา การนำไปสู่การถอดบทเรียนได้แก่ 1. การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของโรงเรียนที่ดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปี สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิด และวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา เยาวชนทุกคนมิได้ต้องการทำตัวให้ตกต่ำ หรือเป็นปัญหาแก่สังคมประการใด แท้จริงต้องการเป็นคนดี มีความสำเร็จ มีฐานะ มีเกียรติ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น แต่การจะบรรลุถึงความประสงค์นั้น จำเป็นที่จะต้องอาศัยการแนะนำควบคุมให้ดำเนินไปโดยถูกต้อง ในฐานะหน้าที่ที่เป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นผู้บริหารการศึกษา ท่านจะช่วยเขาได้มากที่สุด เพราะมีส่วนควบคุมดูแลใกล้ชิดอยู่ทุกๆด้าน รองลงมาจากบิดามารดา พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 1.1 นโยบายการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของโรงเรียน มีวิสัยทัศน์ แผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการ มีระเบียบแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้อง แต่งตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีนโยบายดังนี้ การดูแลช่วยเหลือเด็กและครอบครัวให้อยู่ในสภาพที่มีมาตรฐานการดำรงชีวิตที่ดี และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกคน มีทักษะชีวิต มีสุขภาวะที่เหมาะสมตามวัย 1.2 สรุปที่มาของนโยบาย โรงเรียนบ้านหมากเขียบ โดยมีการส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ผู้บริหาร และบุคลากรทุกคน ได้น้อมนำพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และนำพระราชบัญญัติการศึกษา พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการจัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างจริงจัง ต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความยั่งยืนซึ่งนักเรียนทุกคนจะต้องได้รับการดูแล ช่วยเหลือ พิทักษ์ ปกป้อง คุ้มครองอย่างรอบด้าน 1.3 โครงการสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบาย แนวทางรูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามแนวคิดของระบบวงจร PDCA โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินงาน 5 ด้านดังนี้ ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการ โครงการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการดำเนินงานดังนี้ การรู้จักนักเรียนรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหาการส่งต่อ การแนะแนว ทุนการศึกษา บริการรถรับส่ง การสำมะโนประชากร และการเยี่ยมบ้าน และโครงการเสริมสร้างทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ดังนี้ การทำนา การเลี้ยงสุกร การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ การเลี้ยงไก่พันธุ์เนื้อ เลี้ยงปลา การเพาะเห็ดนางฟ้า การปลูกพืชผักสวนครัว การแปรรูปอาหาร การทำตะโก้ การทอพรมเช็ดเท้า ธนาคารขยะ และการออมทรัพย์ เป็นต้น 2. การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ 2.1 จุดเด่นของวิธีการดำเนินงาน 5 ขั้นตอน คือ การดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบดังนี้ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน จัดนักเรียนเป็น 4 กลุ่ม คือ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ การส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม การป้องกันและแก้ไขปัญหา และการส่งต่อ 2.2 การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครอง 3 วิธี ดังนี้ วิธีที่ 1 การเสริมสร้างทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นวัตกรรม 3D มีเก็บออม ได้แก่ วินัยดี รับผิดชอบดี และพอเพียงดี สู่การมีเงินเก็บออม วิธีที่ 2 การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้านของสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดังนี้ ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการ และวิธีที่ 3 การดำเนินงานความปลอดภัยในโรงเรียนและการคุ้มครองนักเรียน ตามโครงการสถานศึกษาปลอดภัยดังนี้ การวิเคราะห์สถานศึกษาที่อาจเกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัยในโรงเรียน การรู้จักนักเรียนที่มีแนวโน้มอาจเผชิญต่อความไม่ปลอดภัย การติดตาม เฝ้าระวัง และคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟรั่ว มีห้องพยาบาล และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัย มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อ ห้องส้วมและอ่างล้างมือแยกเป็นชายหญิงที่เพียงพอ การจัดน้ำดื่มที่สะอาด การจัดที่รับประทานอาหารและที่พักเหมาะสม และถูกสุขลักษณะ การจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน 3.1 วิธีการสร้างและดูแลภาคีเครือข่าย มีการประสานสัมพันธ์กันอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โดยหลักการมีส่วนร่วม 8 ร่วมได้แก่ ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมแก้ปัญหา ร่วมติดตาม ร่วมประเมินผล และร่วมชื่นชมผลงาน มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานดังนี้ การบริหารจัดการเรียนรู้ได้แก่ การกำหนดประเด็นปัญหาและความต้องการทางการศึกษาร่วมกัน และการมีส่วนร่วมทางกายภาพ ได้แก่การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาสร้างอาคารเรียน ห้องสมุด สนามเด็กเล่น รั้ว หอประชุม โรงอาหาร วัสดุครุภัณฑ์ อุปกรณ์การเรียน ทุนการศึกษา และรถตู้ เป็นต้น 4. การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 4.1 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร ครูและบุคลากรทุกคนได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ ความเข้าใจ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในนอกสถานศึกษา และแสวงหาเทคนิควิธีการจัดการที่มีประสิทธิภาพในการพัฒนาและช่วยเหลือนักเรียนอย่างเต็มศักยภาพ ผลการดำเนินงาน ครูทุกคนมีความเข้าใจในวิธีการดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และทำหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษาและครูแนะแนว ครูมีความเข้าใจกระบวนการเสริมสร้างทักษะชีวิตแบบบูรณาการและทักษะชีวิตเฉพาะปัญหา ครูสามารถจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนจัดกิจกรรม โครงการคุ้มครองนักเรียน และการดูแลความปลอดภัยในโรงเรียน และครูและบุคลากรทุกคนนำองค์ความรู้ ทักษะมาใช้ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม 4.2 การนิเทศ ติดตาม ส่งเสริม สนับสนุนและให้ขวัญกำลังใจ มีแผนนิเทศภายในประจำปี มีการนิเทศ ติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน ให้ขวัญและกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กำหนดการนิเทศภาคเรียนละ2 ครั้ง การสร้างขวัญและกำลังใจแก่ครูและบุคลากร ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การยกย่อง ชมเชยเป็นการส่วนตัวและที่ประชุม และมอบเกียรติบัตรเป็นต้น โดยมีวิธีการนิเทศ ติดตามการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เสริมสร้างทักษะชีวิต ความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียนภายในและภายนอกสถานศึกษา ผลการดำเนินการ มีรูปแบบและกระบวนการนิเทศที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ผู้รับการนิเทศมีความพึงพอใจ และนำผลการนิเทศไปพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้รับการส่งเสริมสนับสนุน และได้รับขวัญกำลังใจจากการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินการ ทราบผลการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรคที่มีในแต่ละระดับ และนำข้อมูลไปใช้ในการทบทวน และปรับปรุงระหว่างการดำเนินงาน และมีรายงานผลการดูแลช่วยเหลือนักเรียนแต่ละระดับชั้นสำหรับการจัดทำสรุปงานของโรงเรียน ในการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป 5. ความสำเร็จของการดำเนินงาน 5.1 ความพึงพอใจจากระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนทุกคน นักเรียนกลุ่มเสี่ยง ปัญหามีจำนวนลดลงเป็นศูนย์ อัตราไม่จบตามหลักสูตรเป็นศูนย์ อัตราการออกกลางคันของนักเรียนเป็นศูนย์ นักเรียนมีทักษะชีวิตตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแลช่วยเหลือปกป้อง คุ้มครอง แก้ไข และพัฒนาตามศักยภาพ และนักเรียนประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับในระดับต่างๆ เช่น ระดับกลุ่มโรงเรียนตำบล ระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นต้น 5.2 ความพึงพอใจจากการเสริมสร้างทักษะชีวิตต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนทุกคน โรงเรียนได้รับการยอมรับ ยกย่อง เชิดชูเกียรติในด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิตความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน ปีการศึกษา 2560 สถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 ปีการศึกษา 2561 ตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ผ่านการประเมินรอบที่ 2 นักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนที่มีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียน NT คะแนนเฉลี่ยร้อยละ มีพัฒนาสูงขึ้นของเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นของเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2562 การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT คะแนนเฉลี่ยร้อยละมีพัฒนาการสูงขึ้นของเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โดยใช้หลักบวร บ้านวัด โรงเรียน ในการพัฒนา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาดีเด่น ระดับทอง จากการคัดเลือกสถานศึกษาดีเด่น เพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2562 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1 รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนลำดับที่ 3 จากการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตตรวจราชการที่ 14 คลัสเตอร์ ศูนย์ประสานงานการบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำเขตตรวจราชการที่ 14 คลัสเตอร์ และปีการศึกษา 2563 โรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาเชิงรุก Active Learning ทั้งระบบภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปรับเปลี่ยนระบบการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการพัฒนาทักษะสำหรับศตวรรษที่ 21 มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ลำดับที่ 1 ประจำปี 2563 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน และรางวัลยอดเยี่ยมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2563 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 5.3 ความพึงพอใจต่อการที่นักเรียนทุกคนสามารถดูแลตนเองได้ นักเรียนมีทักษะชีวิตรู้เท่าทันภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม และสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ และนักเรียนมีสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ที่กำหนด ผลงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีรายละเอียดดังนี้ ตามที่รัฐบาลกำหนดให้การป้องกันปราบปรามยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ ที่ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือกันเฝ้าระวังไม่ให้เยาวชนเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด รวมไปถึงปัญหาพฤติกรรมไม่พึงประสงค์และปัจจัยเสี่ยงรอบสถานศึกษา นำไปสู่การสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการได้มอบนโยบายให้สถานศึกษาทุกแห่งในสังกัดขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 เพื่อมอบรางวัลและประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูที่มีผลงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาระดับดีเด่น มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ สามารถเป็นต้นแบบในการดำเนินงานส่งเสริมกิจกรรมการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ครบทั้ง 5 ด้าน คือ ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการ พร้อมทั้งมีการพัฒนากระบวนการปฏิบัติงานไปสู่ความเข้มแข็ง มีมาตรฐาน และเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน How to do มีวิธีการทำงานนี้อย่างไร แนวทางรูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระบบวงจร PDCA ดังนี้ 1. ขั้นเตรียมการและวางแผนดำเนินงาน แต่งตั้งคณะกรรมการและวิเคราะห์สภาพความพร้อมพื้นฐานของโรงเรียนและจัดทำแผนปฏิบัติงาน 2. การดำเนินงาน สร้างความตระหนักและความเข้าใจกับบุคลากร ประชุมชี้แจงและสร้างความเข้าใจให้กับบุคลากรในโรงเรียนด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดทัศนคติที่ดีต่อการดำเนินการ มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการป้องกัน การดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว การจัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน การดำเนินงานโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดบุหรี่ 7 แนวทาง และการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด 2. ด้านการค้นหา ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล การส่งตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มค้า การคัดกรองจำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มค้า และการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ยาเสพติดในระบบแครัส 3. ด้านการรักษา นโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงาน และจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ 4. ด้านการเฝ้าระวัง มีตู้แดงเสมารักษ์รับรู้ 2. ด้านการค้นหา ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล การสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มค้า การคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มค้า และการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ยาเสพติดในระบบแครัส 3. ด้านการรักษา นโยบายการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น และการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ 4. ด้านการเฝ้าระวัง มีตู้แดงเสมารักษ์รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข และการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด และ 5. ด้านการบริหารจัดการ มีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดสารเสพติด และอบายมุข มีกิจกรรมหลักโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดสารเสพติดและอบายมุข มีคณะกรรมการดำเนินโครงการ มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และมีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน 3. การนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล 3.1 ประเมินเพื่อทบทวน ผู้ประเมินดำเนินการประเมินสลับระหว่างระดับชั้น นำผลดังกล่าวมาปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ทำหน้าที่ประเมินจัดทำรายงานการประเมินคุณภาพของแต่ละระดับชั้น เพื่อรายงานผู้บริหารโรงเรียน 3.2 ประเมินเพื่อพัฒนาและสรุปรายงาน คณะกรรมการสรุปผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการประเมินเพื่อทบทวนของแต่ละระดับมาจัดทำรายงานเป็นภาพรวมของโรงเรียน เสนอคณะกรรมการอำนวยการและคณะกรรมการอำนวยการดำเนินการดังนี้ ประชุมพิจารณาเพื่อปรับปรุงและพัฒนา และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ และนิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการประชุมติดตามผลอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยภาคเรียนละ2 ครั้ง และ 4. นำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาเป็นนวัตกรรม ปรับปรุงการปฏิบัติงานของบุคลากร วางแผนในระยะต่อไป และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ
โรงเรียนบ้านหาเขียบ โรงเรียนดีบ้านเรา